จาก part ที่แล้วกลับไปเล่น Legendary ดีกว่าวะทุกคน ไอ้เหี้ยยิงขี้แตกขี้แตนเลยครับผมแบบไม่บุกกูเลยให้แต่กูบุกไอ้ทีมเหี้ยนี่มันซื้อกรรมการมึงดูดิโอ้โหเรานำตั้งกี่รอบแม่งตีเสมอกับเราด้วยการยิงจุดโทษ แล้วก็เดี๋ยว part นี้เรามาลุยกันไวๆครับมีเกมสำคัญครับผมเจอกับทีมอันดับที่สองของตารางอย่างโวบวกที่มีคะแนนห่างกันเพียงแค่หนึ่งคะแนนครับผมและ player stat ตอนนี้ครับนี่มีการเปลี่ยนมือและเป็นโรดิโก้ครับผมเก้าประตูจากแปดเกมครับอันดับที่สองเป็นโอซิมเฮนและอันดับที่สามนี่กามินสกี้ครับของโวฟบวกแปดเกมแปดประตูหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่ระดับความยากปะวะอ่ะมันเป็นที่ลีกหรือเปล่าดูดิกองหน้าแม่งยิงเยอะกันชิบหายเลยครับผมสภาพอากาศแม่งก็โคตรไม่เอื้ออำนวยเลยฝนตกอีก และนี่ครับผมนุยกาดจริงๆวบบวกมีนักเตะน่าสนใจหลายคนนะมีเกอีต้าด้วยเด็กเก่าลิเวอร์พูลแล้วก็นี่ครับผมโมเรโนอันนี้เด็กเก่าลิเวอร์เหมือนกันใช่ไหมแล้วที่ผมเห็นจะมีแฮร์รี่วิลสันอีกคนครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูครับผม line up ของวอฟบวกครับผมสี่สามสามนะครับมีคอนซ่าโมเรโนยืนซ้ายเนี่ยเกต้าแล้วก็โอ้โหเมเลนออกามินสกี้ยืนฝั่งซ้ายโอ้โหเกมรุกเขาอันตรายอยู่นะ <coughs> มาดูกันหน่อยกับระดับ Legendary ผมว่าน่าจะน่าจะตึงเลยครับผมกูเคลียร์เคลียร์ยาวๆไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยเอาแล้วความเออเข้าครอบนำเลยครับพอเปลี่ยนเป็น Legendary โอเค แต่น่าจะท้าทายอยู่ผมว่า <laughs> บอทเราเออแทน แล้วสวยครับผมแล้วสวยเหมือนกันเฮ้ยเดินหน่อยเดินหน่อย หนูหนูไม่พวดหนูไม่พวดสมาธิเลยสมาธิเลยหนูกัดหนูกัดแล้วนี่ไง สวยครับผม โอ้ย เฮ้ยไอโรเมล่านี่ชื่อคุณคุณว่ะ ของยูเว่แน่เลยเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยนั่นแหละระวังครับระวังตัวกลางด้วยโอเคตอนนี้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมีกัดมีกัดมีกัดแล้ว อู้ย โอ้เสียวแวบ เฮ้ยอย่างเงี้ยสนุกผมว่าสนุกกว่า part ที่แล้วนะ part ที่แล้วกูซึมมากอ่ะคือเราได้ยิงอย่างเดียวอ่ะไปสวย นั่นไงให้ดิให้ดินั่นแหละเดี๋ยวพี่ตัวตัว อึดอัดกับพวกมึงว่ะ เอาหน่อยเว้ยแล้วสวยครับผมมาที่นี่ไงซินสกี้เอาได้ดิครับอย่างนี้ด้วยควง โอ้โหดูครับซัดขวามาขนาดแล้วเต็มมือเลยว่ะ ไป <coughs> ยี่สิบเอ็ดนาทียังศูนย์ศูนย์อยู่ไปขวาโค้งๆเข้ามาเสาแรก เฮ้ยกูอยากเปิดคำถามจริงๆเป็นเหี้ยอะไรกับเสาแรกกันแล้วสวยครับผมอารุเซกอารุเซกยัดไหมไม่ครับผมตัวตัวดึงอยู่แล้วโอซิเมนยัดติดแฮน โอ้โห ต้องอย่างนี้ดิวะ เจ้ามือยัดเข้าไปในตัวอยู่แล้วครับเกต้าดูจังหวะแล้วโอ้โหแนบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ซื้อกรรมการเรียบร้อยไม่ต้องห่วงแล้วโรดิโก้ครับผมในลีกยังไม่เคยพลาด ไป ขวาของโรดิโก้ไอสัตว์เอ้ยกูไม่น่าทักเลย
ในลีกยังไม่เคยพลาด
เหมือนเคยทักมารอบหนึ่งแม่งเป๋เหมือนกันแล้วนี่ครับผม อืม ยังไม่นำไม่เป็นไรไปสายกอนติกเสาแรกแล้วนี่ไงไม่ได้ นิโต้ ลูดิโก้สวย แล้วพลิกเลยยังไงเดฟาย โอ้โหสวยป่ะ เดบี้ยังไงเดบี้ไงแล้วเดบี้เดบี้สับติดบล็อกโอ้โห อุ้ย เหนียวจัง ไปดิขึงขึงขึงจับขึงก็ดึงขนครับเสาแรกอีกแล้ว โอ้ย มึงรู้จักคำว่าพอไหม อ่ะแล้วได้ครับแล้วซัดอีกที ไปไปไปอีกสักทีเสาสองมั้งเหอะขอร้องเสาสองไปครับแล้วเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย เอ้ยเอาเอาหน่อยโรดิโก้ เอาให้มันจบจบกันไปแล้วนี่ไงแล้วรอบนี้ เตือนมาหลายรอบสุดท้ายได้ครับผมแล้วเป็น ดี อาร์ บี ดูจังหวะนี่นี่โยกหนึ่งทีครับแล้วช็อตเบรกมาที่เดฟายยัดมาสวยเลย ดูช่องเลยโอ้โหกูนั่งไม่เป็นคนแล้วนะ วิ่งมาวิ่งมาบี้มาเลยบี้มาเลยนั่นแหละนั่นแหละไล่มา ไล่มาไล่มาดิไล่มาดิไล่มาดิมีกัดมีกัดมีกัดเสาแรกแล้วสวยแล้วตามหน่อยนั่นแหละโอเค เอาสวิงดูเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีกัดแล้วสวยเลยแล้วโอเคอู้สวยครับเดิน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  เดินดิเดินดิแล้วโอเคเล่นได้สวย ไปวิ่งเลยมึงไอ้สัตว์ไม่เดินแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแลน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 ตัว เหี้ยอะไรของกูเนี่ยโลกไรสัตว์ระวังครับระวัง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนั่นแหละเขาเลยสวย อ้าย เกือบโดนครับผมแต่มีเดบี้ช่วยชีวิตอืม โอเค มาเดินหน่อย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 เล่นสั้นแล้วโอ้โหเอ้ยเดินชิดเลยเดินชิดเลย เดินให้ชิดครับเดินให้ชิดแล้วนุยการ์ดแล้วโอ้โห เกตาจังหวะซัดครับผมแล้วนุยการ์ดผวาไม่ทันแล้วนะ อืมยังไงก็ไม่ทันว่ะ เข้านาทีที่สี่สิบห้าแล้วครับผม อย่างทุราบาดเจ็บยังไม่มาลุยกันต่อถ้าอย่างนั้นโอ้เมื่อกี้เกือบโดนแต่รอดมาได้ครับแล้วขึ้นขวาเลยสวยมากเอาดิเดบี้ แล้วสวยครับริโก้ริโก้มาตัววิ่งอู้สวยจัดตัวกลางนั่นแหละเร็วเร็วโอ้ช้า โอ้แล้วทุราบาดเจ็บก็ยังไม่มาอยู่ดีครับเอาสัตว์ดิสัตว์ดิ โอ้ยหมดครึ่งแรกครับผมศูนย์ต่อหนึ่งจากเดียบี้ อืม โคตรจะมัน มันต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องลุยต้องลุยโอ้โฟกัสที่เกมเลยตอนนี้อู้เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอ้ไล่มาเลยครับไล่มาไล่ไม้ติดไล่ให้ติดไล่ติดระวังเขาโอเคสวยแล้วเดินเดินหน่อยเดินหน่อยนั่นแหละ วิวสันคืนตัวกลางคืนตัวกลางแน่นอนนั่นไงแล้วเดินได้หน่อยเดินได้หน่อยนุกาดโอเคสวยยิงไหมยิงไหมยิงไหมยังครับผมโอเคเดินชิดเดินชิดเดินชิด โอเคโอเคแล้วนุยกาดโอ้โหอย่างงี้นิ่มๆครับ <laughs> ไม่พลาดได้ไหมขอร้อง คือแม่งจะยิงเขาก็ยิงยากอยู่แล้วแล้วเซฟก็เซฟโคตรยากในช่วงนี้ มาแล้วครับผมแฮร์รี่ยูสัน ยูสันมาแล้วอุ้ยตัวกลางนุยกาดนุยกาดมาแล้วนี่โอ้โห ดูภาพช้ากันเลยครับโอ้โหแม่งเซฟได้ยังไงดูแล้วอู้อยู่ปลายเท้า โอ้โหนี่มันเดเกโนดูครับโอ้โหขอขึ้นปกเลยรูปนี้ ทีมชนะนี่กูต้อง man of the match นะ ดูจังหวะนี้ก่อนโอ้โหเสาแรกระวังระวังแล้วนุยกัดสวยอีกที่นุยกัดทันไหมไม่ทันครับโอเคเล่นก่อนสวยโอ้โห กอติกครับผมกอติกแล้ว ยังสวย สวยเลยพลิกนั่นแหละแล้วโอซิเมนไม่ได้มาแล้วโรดีโก้ ประตูที่สองขอประตูที่สองแค่นั้นเลย โอเคแล้วอ่ะเอ้ยนี่ไงให้ดิให้ดิไม่ให้ครับผมแล้วซัดไหมซัดของโอตาวีโอ ไม่ได้เล่นเล่นสวยชิดเลยชิดเลย อืมได้อยู่นั่นแหละไล่ไปดิ ไล่บี้ครับไล่บี้เลยนั่นแหละโอซิเมนพลิกนั่นแหละแล้วซัดด้วยขวา โอ้ มันต้องอย่างนี้สิวะ อี พี สามสิบเอ็ดกูตัดทิ้งไม่ได้ไหมโอ้โหแม่งคนละ feel เลยมันต้องอย่างนี้ถึงจะสนุกใช่ไหมทุกคน โอ้โหเอามันต้องอย่างนี้เว้ยขอคนละไลค์เลยครับผมถ้าชอบระดับ legendary อย่างนี้ แต่กูเหนื่อยมากเลยโอเคเอ้ยเข้าหน่อย นูกัดโอเคอย่างนี้อย่างนี้สวยบี้บี้นั่นแหละเมเลนมาไม่ได้แล้วนูกัดโอเคแล้วโอเค ดีมากดีมากดีมาก โอ้ยระวังครับตัวขวามีนะ กูบอกเลยนะกูเซฟขี้แตกกูไม่ได้เรตติ้งกูโดนยิงทีเรตติ้งกูหวบเลยนะเว้ยช่วยกูหน่อย แล้วนุยกัดมานุยกัดมาแล้ว โอ้ยดูครับผมอ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วอุ้ยอุ้ยโดนไหลด้วย โอเคค่อยๆเลย ตามช่องนั่นแหละคืนได้นะคืนได้ไม่ครับผมให้นั่นแหละสวยเลยแล้วไม่สัตว์ด้วยขวา โอกาสเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้ว โอเคโอ้ยตอนนี้นาทีที่แปดสิบสองแล้วครับผม สวยไปเลยไปเลยกำล่าเก้ายาวไม่ใช่ครับผมเป็นฮาโลเซกแล้วโอ้ยได้นะสวยครับผมแล้วสาย โอ้สายเพชรฆาตของคอติกเห็นไหมดูวางมาเหมือนจะไม่มีอะไรครับจับแล้วคอติกตัดแล้วซัดซ้ายเข้าสามเหลี่ยมเสาไกล โอ้โห แต่โดนไปสามแล้วอะ แต่กูก็เซฟยับเหมือนกันนะเซฟจนเหนื่อยแล้วโอซิเมนโยกโอซิเมนโอ้มาทีมรับ จังหวะสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ทุกเราไปเจ็บคมแล้วตัดบอลให้ได้เอ้ยไม่เอาขอ clean sheet ขอ clean sheet ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วชิบหายแล้วนุ้ยกัดนั่นไง อ๋อแม่งเอ้ยพวกมึงดันมึงไม่ดูอะไรกันเลยเออ จะ clean sheet อยู่แล้ว แล้วตามไม่ทันด้วยท้ายเกมมึงก็ไปดันสูงกูก็จังก้ารอเลยครับผม <laughs> แบ่งไปทิ้งตัวเลย กูทิ้งไม่ทันมึงดูนะจาก เจ็ดจุดศูนย์ นะ มึงดูเรตติ้งกูนะทุกคนไม่มีให้ดูโอ้โหกูจะให้ดูเรตติ้งซะหน่อย ไอ้เหี้ยเสียแทบตายโดนยิงลูกเดียวกูเป็นหมา โอ้แต่มาเก็บสามแต้มสำคัญครับผมที่บ้านของวัวบกได้โดยโอ้โหฟอร์มของ nunezto นุยกาด ดูดิโอ้โหเซฟแทบตาย เจ็ดจุดหนึ่ง ครับผมคนที่ยิงประตูเท่านั้นครับที่จะได้เรตติ้งสูงๆโอ้โหเปอร์เซ็นต์การครองบอลเราน้อยกว่าด้วยเจ้าบ้านครองบอลห้าสิบหกเราครองบอลสี่สิบสี่ครับผมโอกาสยิงพอๆกันไว้สิบเอ็ดกับสิบสองเราได้มาสามเขาได้มาหนึ่งโอ้นุยกาครับดูดิ key save ของเกมนี้ทำให้ทีมเก็บสามแต้มนอกบ้านเกมต่อไปเป็นฟุตบอลถ้วยขอไม่เล่นแล้วกันนะไปดูดีกว่าครับผลจะออกมาเป็นยังไงครับกับเดเบโพคาวก็จบที่สามต่อหนึ่งครับผมชิวๆกันไปครับโรดิโก้ยิงคนอู้นึกว่าคนเดียวสามประตูครับผมยิงสองประตูเดบี้หนึ่งประตูเกมต่อไปเจอกับยูนิโอเบอร์ลินก็ไม่ลงนะเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เราจะปล่อยครับผมเพราะยูนิโอเบอร์ลินอันดับที่สิบสี่แล้วดูดิ โอซิมเฮนกับโรดิโก้ครับผมติดทางด้านของ Player of the Month Shortlist กูนึกว่ากูนะเห็นไอ้เขียวๆตอนแรกหันมาแว็บแรกนึกว่าเราครับผมนี่มัน ใช่ใช่ไหม ใช่ครับ สี่ตัวที่ติด Player of the Month Shortlist ครับผมคือสี่ท็อปดาวซันโวชุดนี้ นี่วิกเตอร์โอซิมเฮนครับผมหกประตูเป็น top scorer ครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเป็นไง โคตร peak ตอนนี้ทุกตำแหน่ง peak หมดยกเว้นกู ไอ้เหี้ยแต่ต้องยอมอ่ะใน part ที่แล้วมันยิงกันเยอะจริงยิงจนผมรำคาญอ่ะหกลูกห้าลูกหกลูกอย่างเงี้ยหกหนึ่งหกศูนย์แม่งโคตรเซ็งเลย และเห็นไหมผลจากเกมที่แล้วครับผม nunezto นุยกาครับได้ขึ้นบิลบอร์ดเลยโอ้ระเบิดฟอร์มขั้นเทพแล้วฮะไอโชสปีดปะเนี่ย นี่นุยกาดรอยสักสวยๆของเรา หล่อจัดเลยว่ะนุยกาด รู้สึกตอนแรกอะคิดไว้ว่าถ้าตัวหนามันจะดูแบบไม่ไม่เท่นะแต่ดูแล้วแม่งเท่จัดเลยครับแล้วยิ่งมีรอยสักโคตรเข้าส่วนทางด้านของเซบีย่า ประตูเหมือนจะเป็นประตูโมร็อกโกปะไอเนี่ยโบโบนวยโบนวยอะไรสักอย่างแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นนูโน่ตาวาเลส สำรองโอ้ เกมนี้เปลี่ยนหน้าแล้วมุมกล้องมุมกล้องในบ้านไม่ดีเลย นุยกาดแล้วโอเค นุยกาดบอกบอลมาบอลมาถึงตรงกลางมันจะสู้ลูกกันที่แล้วไม่ได้แต่โอซิเมนมาแล้วครับผมขึ้นมาที่ โรดิโก้แล้วปาดมาซิดินซีกี้ด้วยซ้ายขวา ไอ้โหควยในการไอ้สัตว์ <laughs> ใช่ไม่ใช่โอ้ไปโหดกับกองเชียร์ซะแล้วนุแล้วดูก็ผมไม่ตรงกรอบโรดิโก้รออยู่แล้วแทงต่อสวยมากเดียบี้ โรดิโก้เดียบี้ที่เล่นกันสองคนเอาได้อยู่ นิ่มๆนั่นแหละแล้วยัดกลางนั่นแหละแล้วสัดขวา ไม่เกี่ยวกับ legendary แล้วครับดูฟอร์มของเราดีกว่า โอ้โหมาจนได้ครับช้าเหรอช้าเหรอโอซิเมนสอดมาสวยครับผมแล้วได้ฟาดเลย สวยไอ้กี้ไอ้กี้ลองไอ้กี้นั่นแหละบี้เลย โอ้โหช่องขวาสุดนั่นไง ขวาสุดมาแล้วเอ้ยเดินเดินเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย ตรงกลางนั่นไงนิกาดนิกาดมานิกาดมาบล็อกสวยครับอู้ไม่ไม่สไลด์ด้วยไอ้ที่เหมือนวิ่งชนบอลแล้วโอเคนิกาดโอเคระวังครับระวังช่องนั่นไงนิกาดแล้วโอ้โห อะไรวะ ก็ตรงตัวป่ะ อะไรวะ ไอ้เหี้ยดูดิ มันดีดครับแล้วบอลตรงตัวแต่นุยกาดหลบครับ อยู่ดีจะพลาดก็พลาดง่ายๆจะเป็นเดเกนุก็เป็นไอ้เหี้ยไมนัทเป็นคารินุเฉยแล้วสัตว์ขวาโอ้โห วิกเตอร์โอซิเมน อืมเขาเปิดบอลยังไงวะ แล้วตรงกลางตรงกลางโวเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาตกรอบยูฟ่าอย่างงี้กูเคืองจริงนะแล้วมาแล้วนี่ต้นนุยกัดนุยกัด โอ้โห โอเค เข้าสุดเลย โดโด เขาก็ดันสูงอยู่เหลือแค่จังหวะเราสวนโอ้โห โอ้โหหลังสาม หลังสามพันอาไทยแล้วนี่กัดนี่ไง ยังทัน โอ้ยยังยังยังเฮ้ยมันยังได้อยู่เพื่อน ระวังนะแล้วบอลยาวโอ้โห นี่กาดมาแล้วเซฟครับโอ้โห แล้วเอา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 เดินหน่อยเดินหน่อย โอ้ยกูเซฟได้ไงเอายังไม่ตายหมายถึงบอลนะยังไม่ตายเข้าหน่อย อุ้ยมีกลับมามีกลับมาแล้วเสาเลขโอเค โอ้ย ผมเหนื่อยครับ นี่จะแพมแล้วเนี่ยกูอะเฮ้ยกูจะด่าพวกมึงนะโอ้ดูดิได้แค่ห้าจุดแปดเอ้ยมึงกัดได้ สวยแล้วจบครึ่งแรกครับผมหนึ่งต่อสองโอ้โห เฮ้ยแปดจุดศูนย์ต้องมาเซฟขนาดเนี้ย ไงกูเดินดึงหน้าเลยตอนเนี้ย โอ้โหไม่ต้องใส่หน้ากูอะต้องใส่หน้า พวกมึงอะแม่งหนักกว่าแม็กไกวอีกแล้วมาแล้วโอเคโอ้โห เฮ้ยหลังสามมึงไอ้เหี้ย แม่งบ่อน้ำมันดีๆอ่ะดูมันยืนสามตัวสู้กับโอ้โหหกตัวต่อสามตัวเอาเหี้ยอะไรไปสู้ ได้ไหมไม่ได้ โดนยิงกูก็โดนด่าเหี้ยเซฟแม่งไม่ชมกูสักคำโอ้โหโอ้โหมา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  ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วนุ้ยกัดแล้ว โอ้ย ดูมันมาครับผมมูซ่าบาโลแล้วมันซัด power shot แสกหน้าเลย อยากเจอแบบยูเว่ทุกเกมเหรอ <laughs> รู้สึกว่า part ที่แล้วเหมือนพูดไว้ สะเดยแม่งเอากูแล้วแล้วนั่นไงโอซิเมนเอานั่นไงแล้วโอ้ ปัดดี แล้วไม่ได้ได้อยู่แล้วไม่ได้แล้วครับผมโอเคยังได้ยังได้เอาหน่อยหนึ่งลูกหนึ่งลูกก่อนอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดไอ้เหี้ยแล้วสวยครับผมแล้วนี่ด้วยสังนึง น่าจะเปลี่ยนเล่นหน้าคู่แล้วว่ะเอลเนลี่ยืนคู่กับโอซิมเฮนเหรอ โอเคโอ้โห โดโด สวยแล้วนุยกาดนุยกาดมาแล้ว โอเคสัตว์โอเค ว่ากูไปแล้วเนี่ย ยังครับผมยังอยู่โอ้โหถ้าผมไปนี่ไม่มีใครช่วยเซฟแล้วนะแล้วเอ้ยเล่นสั้นแน่นอน เข้าชิดเลย ชิดใกล้เลยครับ สวยแล้วเออเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย โอ้โหไอ้กี้ไอ้กี้มันเอาแน่แล้วนุยกาดแล้วโอ้โห ไปแล้วรอบนี้ของแท้เลยแน่นอนครับผมโอ้โห ก็จบหนึ่งสามครับผมเปลี่ยนประตูลงมามันก็ไม่ช่วยอะไรแล้วความพึงพอใจผมโอ้โหเกมหน้าจะได้ลงมั้ยเนี่ยเกมหน้าเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ฮอฟเฟนไฮม์ทีมท้ายตารางปะอันดับที่สิบเจ็ดตอนนี้ตารางคะแนนในลีกเรายังโอเคนะห่างจากดอร์ทมุนด์หนึ่งคะแนนครับผมแข่งน้อยกว่าด้วยเกมนี้ต้องชนะสถานเดียวเว้ยเพื่อที่จะทิ้งห่างต่อไปขอไม่ลงดีกว่าให้กูลงอย่างเงี้ยมึงเอาไม้มาตีกูดีกว่าตอนนี้นำอยู่ หนึ่งศูนย์ จากโรดิโก้จบด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสองโอเคได้ประตูเพิ่มจากเดียบี้ครับผมหลังจากนั้นจะเป็นเจอกับอัลฟบวกอัลฟบวก เล่นดีไหมหรือว่าเราจะไปจัดกับยูเว่เลยจัดกับยูเว่ดีกว่านะเดี๋ยวสามเกมนี้เราข้ามกันเลยครับผมข้ามแม่งอย่างนี้แหละ ผมรู้สึกผมข้ามเยอะมากเลยนี่เหลือหนึ่งสองโอ้ยเดือนหน้าครับผมแค่สองเดือนเดือนหน้า เกมไม่ค่อยสำคัญหลายเกมครับผมอาจจะมีข้ามเยอะแล้วก็ไปลุยตลาดนักเตะกันต่อเลย Very good วลาโฮวิชครับผมสามประตูกับเกมล่าสุดเลยเหรอ ไอ้ที่นี่ก็เก่งเกิน <laughs> ก็คือเหมือนผมแพ้ทางมันอะเจอวลาโฮวิชทีไรมันกดกูไม่ต่ำกว่าสองอะ โอ้แล้วเกมนี้เตะที่อิตาลีครับผมบ้านของยูเวนตุสด้วยอืมแล้ว line up ยูเวนตุสก็เห็นกันอยู่ว่าแม่งโหดขนาดไหนโอ้โหดูนักเตะเขาไม่ต้อง line up หรอก โอ้โหเกมรุกแม่งมีเปดี้ด้วยเจดอนซันโชครับเคียซ่าแล้วก็วลาโฮวิช กองหลังตอนนี้กัปตันทีมเหมือนจะเป็นใครนะผมจำชื่อไม่ได้ว่ะเห็นมีคนบอกอยู่แล้วก็ประตูยังเป็นเชดนี่ครับผม โอ้โหกองกลาง สำรอง มีอิมิลิโนมาร์ติเนสด้วยครับผมสำรองแล้วก็พอบ็อกบาร์ชุดนี้บ็อกบาร์เบียดไม่ลงอ่ะคิดเอาแล้วกัน โอเคเซนสกี้เมื่อกี้ลากออกข้างไป ออกบอลยาวสวยครับผมบอลมาที่โรดิโก้เอาหน่อยถ้าเก็บยูเว่ได้มีโอกาสขึ้นอันดับสองป่ะวะไม่รู้ครับแต่มาแล้วครับโอซิเมนวิกเตอร์โอซิเมนซัดไซ <laughs> ได้เสียว แล้วยังไงได้อยู่ กัปตัน กัปตันคองบอลก่อน ได้ครับผมแล้วนั่นแหละแล้วสัดสายอีกที มาว่ะ นำก่อนว่ะแล้วหูซ้ายโอซิเมน ดูจังหวะเล่นกันครับตัวเคลื่อนที่โคตรดีแล้วดีดมาโอซิเมนซัดซ้ายเลียดเสียบมุมเลย ดีบี้ ตัวตัวดีบี้สบายดีบี้โยกหายแล้วโอ้โหดูครับผมดีบี้มาแล้วตัวกลางตัวกลางตัวกลางนั่นแหละโอซิเมนวิกเตอร์โอซิเมนมาแล้วซิลินซิกี้ไม่ได้ ยังไง สวยโอซิเมนยัดเลียดโอ้จบเลย ได้ไหมหนึ่งศูนย์อย่างเงี้ยจนจบผมก็โอเคนะเดี๋ยวจะพยายามช่วยเซฟ ให้ได้มากที่สุด แล้ว ไม่น่าพูดที่อะไรอย่างงี้เลยพูดทีไรแม่งมาทุกทีแล้วอู้สวยมากสวยเลยสวยเลยครับสวยเลยครับนิกัดนิกัดประคองก่อนนั่นแหละแล้วโอเคแล้วสวยสวยมากเฮ้ย ฮะ นี่ยังครับ โดนอะไรครับผมเดียบี้ มึงไม่เก็บแขนเล่า โอ้ ผมว่า มันชอบหักข้อโอ้โหกูว่าแล้วไอ้สัตว์แม่งก็ยิงอยู่มุมเดียวไอ้ข่วยไอ้ โอ้ยเสมอหนึ่งหนึ่งครับผมยูเว่ เฮ้ยถ้าจบจบที่สามเราไปยูโรป้าปะ ไม่รู้อะเดี๋ยวกูก็ทิ้งมึงแล้วกูไปอยู่ทีมอื่นกูอยากไปแมนซิตี้มากเลยตอนนี้แมนซิตี้ยื่นมาหน่อยมึงขายเอเดอร์ซอนไปไหนก็ได้ มึงไม่ต้องการ nunezto นุยกาแต่ว่าแชมป์ยูโรอะ โอเคแล้วสวยเอเดอร์ซอนไม่เคยได้แชมป์ยูโรนะไม่รู้ไหม <laughs> แล้วดูซ้าย เหมือนบอลแพ้ทางกูแล้วโอ้โหดูเรตติ้งเพิ่งหันไปเห็น ห้าจุดสาม จบเกมไหมเนี่ยแล้วอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอแล้วมึงอีกแล้วเหรอ ไอ้บี้ไอ้เหี้ย โอ้โหเห็นชัดๆเลยครับผม มึงจะสองจุดโทษอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วอืมบอลทูแฮนว่าจาน นั่นไงว่าแล้วมุมนี้โอ้โห แล้วเรตติ้งกูเหลือจุดศูนย์ มุมเดิมเลยแล้วโยกหลอกทีนึงครับผมกลับมาแล้วไม่ทันโอ้โห โอ้มึงจะโดนเหี้ยอะไรสองจุดโทษเลยไอ้บี้โอเคโอซิเพนบอกกูเซิร์งแล้วจังหวะนี้กูลำดีกว่า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยลูกเดียวกลับมาได้กลับมาได้ คนอื่นกลับมาได้อะกูอะยาก ห้าจุดศูนย์แล้วตอนนี้ซัดแล้วเรียบร้อยเลย เอาจะกลับมาก็กลับมาง่ายๆครับผมฮาโลเซก ปัญหาคือผมนี่แหละกลับมายากครับ โอ้โหดูโยกโยกแล้วซัดเลยบอลโอ้โห ตัวกลางตัวกลางโอ้โหผมไม่ออก ตัวกลางมาแล้วสวยมากโอ้โหเชลตเบเกียว โอเคผมอ่านอ่านออกให้ นี่ก็โอ้โหส้นตีนโอ้โหเหี้ยคอหักปะล่ะโอ้โหอย่างนั้น ไปแล้วสวยเลยครับเดบี้เอาหน่อยแก้ตัวหน่อยมึงอ่ะสองจุดโทษจากมึงอ่ะ สองประตูนี่เองคนเดียวเลยนะโอ้โหแล้วสวยครับผม เดบี้เดบี้ยัดแฮนจันได้คืน ถ้าเป็นกัปตันครับผมเอาดิ ต่างคนต่างแฮนด์ครับผมนี่มันเกมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้แล้วดูจังหวะโอ้ไม่เก็บมือครับผมแล้ว ไปแล้วโรดิโก้ครับผมผู้ยังไม่เคยพลาดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก <laughs> ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วครับประโยคนี้ออกมาแล้วนี่ไงกูว่าแล้ว โอ้ย <laughs> เหมือนคนบ้าแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วเอ้าได้สิครับ แล้วเป็นฮาโรเซกหรือเปล่า และใช่ด้วยครับผมฮาโรเซกโอ้โหคนเดียวที่ไม่มีหน้าในทีม ดูบอลย้อยๆมาแล้วโอ้โห สวยเข้าหน่อย โอเคเอ้ยช่อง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 นุกัดนุกัดโอเคแล้วนุกัดแล้ว what the fuck power shot เหรอ ไม่นะ แต่โอ้จังหวะโดนบังครับนุกัด อ้ายช็อตเบรกมาบังพอดี เนี่ยภาคเนี่ยมันจะมีเรื่องกองหลังบังประตูด้วยนะเว้ยเผื่อใครไม่รู้ครึ่งแรกจบ สามสาม ครับผม ครึ่งหลังกูออกแน่นอนถ้าโดนอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เบคมานี่ดิมึงเล่นเหมือนมาร์ติเนสตอนโดน เจ็ดศูนย์ เลยอะเอาจริงๆนะถ้านับจริงๆตอนนี้แค่ สามต่อหนึ่งนะเว้ย เราไปเสียจุดโทษสองลูกอะเลยหนักเลยแล้วดูเรตติ้งกูดิ สวยแล้วให้ให้ไหมสวยครับผม โอ้โห first touch first touch โอซิมเฮนแล้วฮาโรเซเข้าซ้ายซ้ายไม่ครับแล้ว ได้จบด้วย โอ้โหมาจบได้ไงครับโอซิมเฮนแต่โอ้โหมันใกล้ไปเพราะว่าแต่ ออกมาบล็อกดีอยู่ เรตติ้ง สี่จุดเก้า เล่นมาก็เพิ่งเคยได้เรตติ้งเท่านี้แล้ว โอ้ยโอซิมเฮนได้มงด้วย โอ้โหระวังตามช่อง มาแล้ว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 เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยโอ้เดินเดินเดินเยอะๆเลยมึงเดินเยอะๆเลยเดินชิดเลยนั่นแหละนั่นแหละแล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ยระวังมีการแล้วมีการเซฟสวยเฮ้ยลุกดิลุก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 สวยโอ้ย สวยนั่นแหละตัวกลางสวยครับแล้วเบิ้ลต่อนั่นแหละมีตัวไหนเห็นไหม ไม่ได้แล้วอืมเฮ้ยบี้เลยบี้เลยบี้เลยนั่นแหละโอ้ยนิดเดียว โอ้โหผมเซฟแทบตายดูดิห้าจุดหนึ่งครับผมแล้วดูซ้าย เดินชิดเดินชิดเดินชิดไม่ให้เขาพลิกดิ อ่ะไม่สวนไม่เป็นไรครับอย่าเสียมาแล้วเปดี้โอ้โหตัวนี้ killer pass ดีแล้วฮาวาลวิดอีกแล้วเหรอวาลวิดมาสวยครับผมแล้วตัวกลางสอดมานุยกาดนุยกาดมาแล้วนุยกาดสีโอเคแล้วเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยสวยโอเค โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยในบ้านมึงแม่งโคตรเอาเรื่องเลย ไอ้สัตว์ซื้อกรรมการแล้วแหละ อะไรอ่ะ ไม่ติดว่ากูชาร์จ <laughs> ชาร์จเมาส์ไอจอยอยู่นะกูปาใส่อะไรเหี้ยเราไปลุ้นจุดโทษก่อนถ้าจุดโทษเซฟได้ <laughs> ค่อยไปไม้นี่กันมาดูหน่อยจุดโทษ สำรองเป็นยังไงสำรอง โอ้โหปาเนก้า ไอ้เหี้ยวาลาโฮวิดได้แฮตทริกจากจุดโทษ ไอ้เหี้ย ผม no comment เลยครับผม สามประตูที่ได้จากจุดโทษอะแบบ จบห้าต่อสามไอ้เหี้ยมันซื้อกรรมการไอ้ทีมเหี้ยนี่มันซื้อกรรมการมึงดูดิโอ้โหเรานำตั้งกี่รอบแม่งตีเสมอกับเราด้วยการยิงจุดโทษสองประตู เฮ้ยไม่ต้องเครียดกันเพื่อนแม่งซื้อไอ้เหี้ยนี่แม่งซื้อกรรมการ แต่ในลีกเรายังถือว่าโอเคนะในลีกยังอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับมีสามสิบสองคะแนน <laughs> กู move on ง่ายจังวะ แล้วก็อันดับที่สองดอร์ทมุนด์มียี่สิบแปดคะแนนครับผมอันดับที่สามมียี่สิบห้าคะแนนแล้วก็อันดับที่สี่กับที่ห้าครับผมมียี่สิบสามคะแนนอู้ไล่กันมันว่ะ แล้วคือตอนนี้ตั้งแต่เราปรับเป็น Legendary ครับผมมันกว่าเดิมเยอะเลย แต่สำหรับคลิปนี้ครับผม <laughs> หัวใจกูจะวายแล้วครับเหนื่อยมากๆเลยก็ถ้าชอบนะฝากกดไลค์ครับผมคอมเมนต์พูดคุย subscribe ลงกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูnuneztoนุยกาดผมว่าอย่างเงี้ยมันมากแล้วครับผมแต่เราอาจจะต้องปรับเรื่องการเซฟหน่อยแล้วก็ระวังเรื่องการโดนจุดโทษหน่อยเฮีย แม่งซื้อกรรมการชิบหายเลยแต่น่ามาปรับเป็น Legendary นานแล้วนะสนุกชิบหาย